ครับก็สวัสดีเต้าคนดูที่น่ารักทุกคนด้วยนะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ดี เอ็น ที Channel วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมบันทึกลับสามก๊ก ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมาจัดอันดับ ranking นะครับสามตัวแดงน่าปั้นเนาะ ซึ่งผมก็ไม่ได้มโนขึ้นมาเองหรือว่ายังไงนะครับ แต่ว่าผมจะจัดตาม ท๊อปเซิร์ฟ เนาะ ซึ่ง ท๊อปเซิร์ฟ ที่ว่านะครับก็จะอยู่ในเขต แปดสิบถึงเก้าสิบ นะครับ ซึ่งผมก็จะเลือกมาสามตัวที่ดีที่สุดที่เขาใช้กันนะครับ ที่ ท๊อปเซิร์ฟ เขาใช้กันนะครับ เราก็ไปดูกันเลยครับว่าจะมีตัวอะไรบ้าง ซึ่งสามตัวที่ผมจะมาบอกในวันนี้นะครับ สามารถปั้นและก็ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ ผมก็จะไล่ตั้งแต่ สาม สอง หนึ่ง ลงไปตามลำดับนะครับ ตัวแรกที่เราจะมาบอกกันนั่นก็คือก๊กวุยนะครับผม ตัวแรกของก๊กวุยนะครับที่ได้อันดับสามนะครับนั่นก็คือ เจ้าตัว เอียนสีครับผม
หลิวอ่อนโน้มตามลม
skill ของเจ้าตัวเอียนสีนะครับก็จะมี
หลิวอ่อนโน้มตามลม
การ heal หมู่นะ ซึ่งถ้าในทีมของเรานะครับ
หลิวอ่อนโน้มตามลม
มีแม่ทัพที่เลือดน้อยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์
ย่างก้าวระลอกคลื่น
ก็จะ heal ต่างหากอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ย่างก้าวระลอกคลื่น
และสุ่มเพื่อนหนึ่งคนนะครับเพื่อเพิ่มพลังโจมตีนะ
หลิวอ่อนโน้มตามลม
และตัวที่ได้อันดับสองในก๊กวุยก็คือ เคาทูครับผม เจ้าเคาทูนะครับก็มี skill ทำ damage กายภาพใส่ศัตรูหนึ่งแถวนะครับ การโจมตีครั้งนี้นะครับมีอัตราคริและความแม่นยำเพิ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวต่อไปนะครับ อันดับหนึ่งของก๊กวุยนะครับก็คือ แฮหัวตุ้นครับ skill ของเจ้าแฮหัวตุ้นนะครับก็คือจะทำ damage กายภาพใส่ศัตรูหนึ่งแถวมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ติดมึนงงนะครับ หากเป้าหมาย เอช พี มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำ damage พิเศษใส่ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนก๊กต่อไปนะครับก็จะเป็นก๊กจกนะครับ อันดับสามในก๊กจกนั่นก็คือ บังทองครับผม skill ของเจ้าบังทองนะครับก็คือจะฮิวหมู่นะและเพิ่มอัตราแม่นยำ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ทั้งทีมเลยนะครับ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สุ่มเพิ่มความโกรธสองแต้มให้เพื่อนหนึ่งคน
คือเส้นทางแห่งอันตราย
ส่วนอันดับสองในก๊กจ๊กนั่นก็คือเตียวหุยครับ skill ของเจ้าเตียวหุยนะครับ ก็คือทำ damage ใส่ศัตรูหนึ่งแถว การโจมตีมีอัตราคีต่างหาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเสริมอัตราคี สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำ damage ใส่เป้าหมาย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอันดับหนึ่งในก๊กจ๊กนะครับก็คือ จูล่งนั่นเอง จะเป็นตัวไหนไปไม่ได้เลยนะครับ skill ของเจ้าจูล่งนะครับก็คือทำ damage ใส่ศัตรูหนึ่งแถว มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มค่าความโกรธสี่แต้ม ขณะเดียวกันโบนัส damage ของตนเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก๊กต่อไปนะครับก็จะเป็นก๊กง่อนะครับ ตัวที่ได้อันดับสามในก๊กง่อนะครับก็คือ ซุนเกียนนั่นเองครับ skill ของซุนเกียนนะครับก็คือทำ damage ใส่ศัตรูหนึ่งแถว มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดค่ากดสองแต้ม การโจมตีครั้งนี้มีอัตรา critical และเสริมอัตรา critical พิเศษ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวที่ได้อันดับสองในก๊กง่อนะครับ นั่นก็คือไต้เกี้ยวครับ skill ของไต้เกี้ยวนะครับ ก็จะ heal หมู่ มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ heal ต่อเนื่อง การ heal แต่ละรอบเท่ากับค่า เอช พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีผู้รักษา ขณะเดียวกัน สุ่มฝ่ายตนหนึ่งคนเพื่อเลี่ยง damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองรอบนั่นเอง
นงรามงามตา
และตัวที่ได้อันดับหนึ่งของก๊กง่อนั้นก็คือ ซุนกวนครับ ซุนกวนนะครับ skill ของซุนกวนก็คือทำ damage ใส่ศัตรูหนึ่งราย มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้มึนงง การโจมตีนี้ติด critical เพิ่มพลังโจมตีต่างหาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พ่วงอัตราแม่นยำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และก๊กที่สี่นะครับก๊กสุดท้ายนะครับก็จะเป็นก๊กขุนศึกครับผม ตัวที่ได้อันดับสามในก๊กขุนศึกนะครับ ก็คือ กองซุนจ้านครับ skill ของกองซุนจ้านนะครับ จะทำ damage ใส่ศัตรูหนึ่งแถว การโจมตีมีโอกาสเพิ่มอัตราแม่นยำและอัตรา critical ต่างหาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขนาดปล่อย skill หากเป้าหมาย เอช พี มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำ damage พิเศษ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันดับสองของก๊กขุนศึกนะครับ ก็จะเป็นฮัวโตครับ skill ของฮัวโตนะครับก็คือฮิลมู และจะเพิ่มอัตรา critical ให้เพื่อนอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันจะสุ่มเพิ่มอัตรา critical ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้เพื่อนหนึ่งคน และอันดับหนึ่งของก๊กขุนศึก นั่นก็คือ อีเกียดครับ skill ของอีเกียดนะครับก็คือทำ damage เวทใส่เป้าหมายทั้งหมดเลยนะครับทำ damage เวทเป็นหมู่เนาะ และทำให้เป้าหมายติดพิษนะครับ แต่ละรอบจะถูกหักค่า เอช พี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีผู้ปล่อย พูดง่ายๆก็คือนะครับ ยิ่งพลังโจมตีของเจ้าตัวอีเกียดเนี่ยมันเยอะเท่าไหร่นะครับ พิษที่ศัตรูโดนนะครับ ก็จะแรงตามไปด้วยนะครับ และมองข้ามพลังป้องกันนะ ขณะเดียวกันทำให้ศัตรูนะครับต้านคีลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็สำหรับคลิป สามตัวแดงน่าปั้นที่ดีที่สุดนะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ และถ้าใครมีคำถามสงสัย หรือว่าอยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ รักทุกคนนะครับ เลิฟเลิฟ